Afro Bellic on the track.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องสกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สกิดลูกหนังด้วย ส่วนเพื่อนท่านไหนอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ กับกลุ่ม VIP สกิดลูกหนังนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีกิจกรรมดีๆในกลุ่มนะครับ เป็นการสะสม point แลกคะแนน ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธจาก Marshall นะครับ เสื้อกีฬาลิขสิทธิ์แท้และรองเท้ากีฬาไนกี้เนาะ ถ้าสนใจอะไรยังไง add ไลน์มาเลย @UFA810TT หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคู่ที่เราจะมาสกิดกันในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาระหว่างน้องใหม่อย่างเครโมเนเซ่นะครับอันดับ 18 จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลานนะครับทีมอันดับ 2 ของตารางในขณะนี้สภาพความพร้อมของทีมเจ้าถิ่นเครโมเนเซ่นะครับเกมนี้จะได้มาเตโอเบงเกติกลับมาช่วยทีม แต่จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของชิริลเดสเซอร์วลาชิดิเซสและโยนุสราดูนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ โดยเกมนี้คาดว่าจะส่งลูก้าซาเนมาเคียและซูเวโรเมเต้นะครับเป็นตัวทำเกมนะครับทิ้งดาวิดโอเกเรเก้นะครับลงล่าตะข่ายเป็นหน้าเป้าเนาะไปดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานของมาติโอแองนองเดสโอลิวิเยชิรูที่ติดโทษแบนจากเกมนัดล่าสุด แล้วก็จะขาดไมค์เมยองนะครับดาวิเดคาราเบรียเซจินโยเดสและอเลสซานโดรฟอเรนซีนะครับรวมถึงซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับโดยเกมนี้คาดว่าจะส่งจูเนียร์เมสเซียบราฮิมดีอาร์ตและราฟาเอลเรอัลนะครับประสานงานในแดนกลางนะครับคอยทำเกม ส่วนหน้าเป้าจะทิ้งดีวอกโอริกี้นะครับยืนลงล่าตะข่าย น้องใหม่เคโมเนเซ่นะครับลงแข่งมา 13 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับตอนนี้รั้งอยู่โซนท้ายตารางนะครับอยู่อันดับ 18 ส่วนเอซีมิลานนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดถือว่าดีทีเดียวนะครับคว้าชัยชนะมาได้ถึง 4 นัดโดยแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้เอซีมิลานขาดตัวหลักค่อนข้างเยอะนะครับในการบุกมาเยือนเคโมเนเซ่นะครับไม่ว่าจะเป็นซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับโอลิวิเยชิรูนะครับที่มีการบาดเจ็บรวมถึงตัวหลักคนอื่นๆนะครับจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ แน่นอนครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้เอซีมิลานนะครับบุกมาเป็นต่ออยู่ 1 ช่วงตัวนะครับเกมนี้ผมมองว่าน่าจะยากสำหรับมิลานนะครับดูจากเรทราคาต่อรองนะผมว่ามิลานต่อน้อยค่อนข้างน้อยเกินไปนะครับผมว่าเกมนี้เจ้าถิ่นเคโมเนเซ่นะครับผมว่ามีดีพอนะครับที่จะดันเสมอเอซีมิลานได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกเชียร์ไปที่น้องใหม่อย่างเครโมเนเซ่นะครับเป็นสกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้นะครับสกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม